แม่ไฝมาสวัสดีทุกท่านค่ะแม่ไฝมาสวัสดีทุกท่านนะคะ เมื่อวานนี้นะคะถ่ายคลิปแม่ไฝเอาไว้นะคะตอนที่ เลิกจากโรงเรียนนะคะกลับไปถึงบ้านนะคะ หน้าตาเขาก็ดีขึ้นนะคะน้ำลายก็ยังไม่ยืดนะคะน้ำลายก็ยังไม่ยืด ก็เป็นวันที่2นะคะที่ รู้สึกว่าปากเขาไม่ได้มีน้ำลายยืดออกมานะคะ แต่วันเสาร์ก็จะพาเขาไปตรวจปากอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่า แผลตรงเหงือกมันดีขึ้นไหมนะคะแล้วก็อาจจะให้คุณหมอล้างปากให้อีกนะคะ เขาก็กินยา หาวพอดี ปากลิ้นเขาไม่มีรอยแดงๆแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็กินยาแล้วก็กินอาหาร ตามปกตินะคะ ฝาก ท่านผู้ชมนะคะทุกท่านนะคะฝากดูโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ ช่องถุงทองแมวสามขาเปิดสร้างรายได้แล้วนะคะ จะได้มากได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะถ้าทุกๆท่านช่วยดูโฆษณาให้เด็กๆก็ อาจจะ 2-3 เดือน ออกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะค่าตอบแทนเพราะว่าคนติดตามไม่เยอะนะคะคนติดตามไม่เยอะแต่ก็เราก็ยังมีความหวังดีดีกว่าไม่ได้นะคะก็ค่อยเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ ดูพี่ขาวนะคะ ดูพี่ขาวเหมือนกับตัวลอยขึ้นมานะคะตัวลอยขึ้นมาจากพื้นนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ มันเป็นเพราะแสงหรือเปล่าเนี่ยแหละค่ะ หันหลังให้ ชามอาหารนะคะจานอาหาร อิ่มมากนะคะ คลิปนี้ก็ไม่เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เอามาฝากนะคะ ส่งข่าวแม่ไฝนะคะ ก็ เลิกประชุมแล้วจะเตรียมตัวทานข้าวแล้วนะคะตอนนี้นะคะ เอาบรรยากาศที่โรงเรียนมาให้ชมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ